สวัสดีค่ะพันพัฒน์เป็นเจ้าของเบรนด์ลิปนะคะที่พัฒนาสินค้าตัว e s t e l l a Pro ค่ะในการพัฒนาสินค้าตัวนี้ค่ะพันพัฒน์มีความตั้งใจมากๆสิ่งที่พวกเราที่เป็นผู้หญิงกลัวก็คือว่ามันจะเพิ่มความเสี่ยงการเกิดมะเร็งมดลูกไหมเกิดมะเร็งเต้านมไหมพันพัฒน์เลือกใช้สารประกอบหลักตังกุยจากเกาหลีเพราะอะไรตัวนี้เป็นตัวที่มีงานวิจัยในการเอาสารสกัดตังกุยเกาหลีเนี่ยค่ะมาใช้ในมนุษย์ว่ามันสามารถช่วยลดอาการที่เรากังวลอยู่ที่เรามีภาวะวัยทองเนี่ยได้จริงนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยสารสกัดตัวนี้เนี่ยได้รับรางวัลนะคะอันนี้คือ Gold Medal Award จากเจนีวานะคะแล้วก็มีรางวัลนวัตกรรมจากที่เกาหลีรวมถึงมีรางวัลตัวนี้นะคะ IR52 นะคะต้องบอกว่าเขาได้รับรางวัลเกือบทุกๆปีอะค่ะอันนี้เป็นรางวัลที่เสมือนกับ Hyundai Samsung LG ที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆเท่านั้นนะคะที่ได้รับยังมีรางวัลอีกหลายๆรางวัลเลยที่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้ถึงนวัตกรรมทั้งในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะซัพพลายเออร์ออกเอกสารยืนยันให้ว่าในสินค้า Estella Pro ของเราอะค่ะมีการใช้นะคะสารสกัดตังกุยเกาหลีตัวนี้จริงๆนะคะในผลิตภัณฑ์สารประกอบทุกตัวค่ะพันพัฒน์นั่งดู COA คือ Certificate of Analysis ของสารประกอบทุกตัวว่ามันอยู่ในมาตรฐานคัดสรรเองทั้ง 15 ตัวเลยแล้วก็เป็นสารที่นำเข้าทั้งหมดเลย 15 ชนิดจาก 4 ประเทศทั่วโลกคัดสรรโรงงานที่ผลิตโดยเป็นโรงงานที่มาตรฐานสูงนะคะทั้ง GMP HACCP มาตรฐานอาหารปลอดภัยนะคะแล้วก็ ISO 22000 ได้รับอย.ถูกต้องตามกฎหมายผลิตภัณฑ์ที่ทุกท่านได้รับอะค่ะจะเป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ Estella Pro จะอยู่ในกล่องบรรจุสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็พอเปิดออกมาค่ะจะมีแผงสีม่วงนะคะแล้วก็พอแกะออกมาเนี่ยเม็ดก็จะเป็นแบบนี้เป็น soft gelatin capsule นะคะตั้งใจมากๆนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์อันนี้ออกมาต้องบอกว่า Estella Pro เนี่ยเข้าใจผู้หญิงมากกว่าผู้หญิงเข้าใจตัวเองค่ะ